ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะนำเสนอ การปลูกถั่วลิสง หลังฤดูทำนาครับ ซึ่ง หลังฤดูทำนาแล้วเนี่ยพื้นที่ในไร่ในนา ซึ่งมีพื้นที่ว่างครับ ซึ่งบ่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ปานใด เลยถ้าชาวนาของเฮานี่ ยังบ่มีทันมีพืชตัวไหน ยังคิดบ่ทันออกว่าสิปลูกอิหยังดี ขอนำเสนอ การปลูกถั่วลิสงครับ ซึ่ง การเก็บเกี่ยวผลผลิตเขาแล้วนี่ ก็ควรสิปลูกพืชหมุนเวียนครับ เพื่อเพิ่ม ธาตุอาหารลงในดิน เพื่อให้เขาในรอบต่อไปนี่มีความ งาม ลดปริมาณการใส่ปุ๋ยลง ลดต้นทุน ผลผลิต ลดต้นทุน ในการซื้อปุ๋ย ได้เป็นอย่างดีครับ อย่างน้อย การปลูก ถั่วลิสงนี่ หลังฤดูทำนานี่ ระยะเวลาก็ประมาณ ห้าเดือนนี่ ที่บ่ได้ใช้ พื้นที่ในการทำนานี่ครับ ลองปลูก ถั่วลิสง เพื่อหยังครับ อันนี้ เพื่อให้ดินของเฮานี่ได้เกิด การหมุนเวียนในการใช้ทรัพยากร พื้นดินครับ สามารถเฮ็ดให้ดินนี่มีความ โปร่งล้วนซุยครับ ซึ่ง การจัดหาพันธุ์นี่ หาซื้อได้ตามท้องตลาดครับ ซึ่งถ้าซื้อครั้งแรกแล้วนี่ครั้งต่อไปนี่ ก็บ่ต้องซื้อครับ สามารถนำพันธุ์เอาไว้ใช้ ในรอบปีถัดไปได้ครับ ครับ สำหรับพันธุ์ถั่วลิสงนี่ ส่วนมากสิปลูกนี่ ก็สิเป็นพันธุ์เสือราชินีครับ หรือสิเป็นพันธุ์พื้นบ้านเฮาก็สามารถปลูกได้ครับ หลังการปลูกถั่วลิสง อย่างน้อยๆก็สามารถ ขาย เพื่อเป็นทุน ในการ ที่จะ ลง ฤดูทำนาปีถัดไปครับ อย่างน้อยๆนี่ ก็ขาย ได้ สองหมื่นสามหมื่น ก็พอสิได้เป็นค่าจ้าง ในการ ไถนาหว่านข้าว ซื้อปุ๋ย หมุนเวียน กันไปแบบนี้แหละครับ เพราะว่าการทำนานี่ ทุกอย่าง มันก็ต้องมีการลงทุนครับ แต่ว่าถ้าปลูก ถั่วลิสงแล้วนี่ ดินเกิดการหมุนเวียน เราก็จะสามารถลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ย จากที่ใส่ สองรอบ อาจจะใส่รอบหนึ่ง จากจะซื้อสิบกระสอบ ก็อาจจะซื้อแบบห้าสอบหกสอบ สามารถลดต้นทุนได้ครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ การ ลงทุน ที่ลดต้นทุน ในการ ใส่ปุ๋ยครับ ซึ่งการปลูกถั่วลิสงนี่ ปลูกได้ทุกพื้นที่ครับบ่ว่าจะเป็นที่ราบ เป็นที่ภูเขา ซึ่งเกษตรกรนี่ หาเบิ่ง ว่าหม้องพื้นที่หม้องใดเหมาะสม ปลูกได้ทุกฤดูแหละครับ บ่ว่าจะเป็นหน้าฝนนี่ ทำเป็น ที่ที่ถมไว้นี่เฮ็ดเป็นโพนนานี่ก็สามารถปลูกได้ครับ ควบคู่กันไปกับการเฮ็ดนาได้ แต่ว่า ในคลิปนี้ เสนอ การปลูกถั่วลิสง หลังฤดูทำนาครับ เพราะว่า พื้นที่ มันจะได้ใช้ประโยชน์แบบกว้างๆเกิดการหมุนเวียน ในการทำนาครับถ้าทำ ปลูกหลาย มันก็จะ ได้มีพ่อค้า ที่มารับซื้อ พอมาหม้องเดียวก็สามารถ อาจจะขนส่งผลผลิตนี่เข้าสู่ตลาดง่ายครับ หรือไม่ก็ปลูกไว้ แล้วก็ตากให้มันแห้ง แล้วก็คั่วใส่ถุง ขายเป็นรายย่อยได้ครับสำหรับ ส่งร้านค้าของชำ ประจำบ้านครับ ซึ่งถั่วลิสงนี่ สามารถประกอบอาหาร หลายๆอย่างครับส่วนประกอบวัตถุดิบนี่บ่ว่าจะเป็น ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่พวก ของที่ ขาย พวกในห้างร้าน หรือจะเป็นใน ตลาดนัดพวก ปอเปี๊ยะจั่งซี้ สิ่งที่มันมีส่วนประกอบ ของถั่วลิสงนี่ มันมีเกือบทุกอย่างครับ บ่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารลาว ซึ่ง ถั่วลิสงนี่ สามารถที่จะเก็บไว้ใส่ในปีถัดไปได้ครับ ลักษณะการเก็บเกี่ยวกับ ประมาณนี้แหละครับ ถั่วลิสงนี่ จะเป็นปมอยู่น้ำรากครับ สามารถ ที่จะทำเป็นปุ๋ยได้ในส่วนที่กากเหลือที่มันบ่ได้ใส่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องชาวนาของเฮา ที่ท่านใดยังคิดว่าท่านออกว่าจะปลูกพืชชนิดใดครับ ขอนำเสนอต้นนี้แหละครับการปลูกถั่วลิสง หลังฤดูทำนาครับ ครับขอบคุณหลายๆทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ